สำหรับข้อ งานและพลังงานนะครับ โจทย์อันนี้บอกว่า สปริงมวลน้อยมากมีค่าคงตัวสปริง K เท่ากับ 200 นิวตันต่อเมตร วางอยู่ที่ปลายล่างของพื้นเอียงทำมุม 30 องศากับแนวระดับ ปล่อยวัตถุมวล 5 กิโลกรัม จากยอดพื้นเอียงไถลมาชน สปริง เมื่อวัตถุหยุดสปริงหดเข้าไป 2 เมตร ให้คำนวณหา กอไก่ระยะทางที่วัตถุไถลลงมา ขอไข่ความเร็วของวัตถุก่อนชนสปริง ก็ถ้าเรามาพิจารณาที่รูปก่อนนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ 1 มวลอยู่ที่ ด้านบนของพื้นเอียง เสร็จแล้วไถลลงมา จนอัดสปริงเข้าไป จากตำแหน่งสมดุลเป็นระยะ 2 เมตร แล้วก็หยุดนิ่ง นะอันนี้เป็นตำแหน่งที่ 2 นั้น ข้อนี้เพื่อง่ายๆเราจะให้ตำแหน่งที่ 2 ด้านล่างเนี่ยเป็นระดับอ้างอิง ดังนั้นถ้าเราพิจารณาจะเห็นว่า ระบบณตำแหน่งที่ 1 มีพลังงาน นะถูกเปลี่ยนเป็น พลังงานในตำแหน่งที่ 2 นะครับ ก็คือพลังงานตำแหน่งที่ 1 เท่ากับพลังงานตำแหน่งที่ 2 ผลรวม เพราะว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงแรงเสียดทานนะครับ ไม่มีแรงเสียดทาน แต่ถ้าเกิดโจทย์มีแรงเสียดทาน เราจะต้อง เปลี่ยนเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับ ก็คือต้องมีงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ งานเนื่องจากแรงเสียดทาน ดังนั้นเราเห็นว่า จากตำแหน่งที่ 1 เนี่ย นะครับ ก็จะมีพลังงานศักย์ นะครับ พลังงานจลน์ พลังงานศักย์สปริง ตำแหน่งที่ 2 มีพลังงานศักย์พลังงานจลน์ พลังงานศักย์สปริง แต่เราจะเห็นว่าที่ตำแหน่งที่ 1 เนี่ย ระบบมีเฉพาะพลังงานศักย์ โน้มถ่วง ส่วนพลังงานจลน์เป็นศูนย์พลังงานศักย์สปริงก็เป็นศูนย์เพราะสปริงยังอยู่ที่ตำแหน่งสมดุล วัตถุยังมีความเร็วเป็นศูนย์อยู่เพราะเริ่มต้นจากหยุดนิ่ง นะครับ ถ้าเราบอกว่าระยะทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดเป็น s เราจะได้ระยะทางในแนวดิ่งตรงนี้ก็คือ s sin 30 องศา นะครับ ก็คือ mg คูณด้วย s sin 30 องศา ส่วนณตำแหน่งที่2เนี่ยเห็นว่า พลังงานศักย์เป็นศูนย์เพราะว่าเราให้ตำแหน่งล่างสุดเป็นตำแหน่งอ้างอิง นะครับ พลังงานศักย์เป็นศูนย์ พลังงานจลน์ก็เป็นศูนย์เพราะว่ามันอัดกับสปริงเข้าไปจนมวลหยุดนิ่ง นะความเร็วเป็นศูนย์พลังงานจลน์เป็นศูนย์ ก็จะเหลือเฉพาะพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริง นะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 kx กำลัง2ที่เหลือเราแทนค่าเพื่อข้อนี้เพื่อให้ง่ายนะครับ เราก็จะให้ g เท่ากับ 10 นะครับ เราก็แทนมวล 5 กิโลกรัม G เท่ากับ 10 ไซน์ 30 องศาคือ1ส่วน2 S ก็ติดตัวแปร S ไว้ K คือ 200 เดลต้า x คือ 2 นะครับ จากตรงนี้จะเห็นว่า1ส่วน2ตัดกันไป 10 ตรงนี้ตัดไปเหลือ 20 นั้นทางด้านซ้ายเหลือ 5 ด้านขวาเหลือ 20 คูณ2กำลัง2ก็คือ 4 นะครับ เราก็ได้ S มีค่าเท่ากับ 4 คูณ 20 ก็คือ 80 หาร 5 หรือมีค่าเท่ากับ 16 เมตร นะครับ อันนี้ก็คือวัตถุถลายลงมาด้วยระยะทาง 16 เมตร ข้อขอไข่ถามต่อหาความเร็วของวัตถุก่อนชนสปริง ก็คือหมายความว่า ตรงเนี้ยสปริงอยู่ตำแหน่งสมดุล เสร็จแล้ววัตถุเคลื่อนที่เข้ามา ณ ตำแหน่งสมดุลพอดีเนี่ย ความเร็วเท่าไหร่ นะครับ ก็เราก็พิจารณา ถ้าเราให้ตรงนี้ เป็นตำแหน่งที่ 3 นะครับ เราก็พิจารณาแบบเดียวกัน พลังงานณตำแหน่งที่ 3 กับตำแหน่งที่ 2 เท่ากัน นะครับ ตำแหน่งที่ 2 เนี่ย เราทำไปแล้วก็คือตรงนี้ นะครับ ก็จะเหลือเฉพาะพลังงานศักย์ยืดหยุ่น ส่วนตำแหน่งที่ 3 เนี่ย เห็นว่าระบบมีทั้งพลังงานศักย์โน้มถ่วง แล้วก็พลังงานจลน์ เพราะว่าวัตถุเคลื่อนที่ลงมา ส่วนพลังงานศักย์สปริงยังเป็นศูนย์อยู่ เพราะว่าสปริงยังอยู่ในตำแหน่งสมดุล นะ ไม่มีการบีบอัด นะครับ เราแทนค่า ศักย์สปริงเข้าไป1ส่วน2 k กำลัง2 ศักย์โน้มถ่วงคือ mg mg แล้วก็ h ในที่นี้เนื่องจากว่า สปริงที่ตำแหน่งสมดุลถูกอัดเข้าไป 2 เมตรจนถึงตำแหน่งสุดท้ายที่ที่ 2 เนี่ยดังนั้น s ตรงนี้ก็คือ 2 อุ้ย s ตรงนี้ก็คือ 2 คูณด้วย sin 30 ก็คือ1ส่วน2นะครับ แล้วก็พลังงานจลน์คือ1ส่วน2 mv กำลัง2นะครับ m คือ 5 v คือตัวแปรที่เราต้องการจะหา แทนค่าเข้าไป จากนี้เห็นว่าสมการ1ส่วน2ตัดกันไปหมดเลย นะครับ 5 ตัด ตัด ตรงนี้ตัด 5 ไปก็เหลือ 40 นั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือ 40 คูณ 4 ก็คือ 160 ตรงนี้ 2 คูณ 10 กลายเป็น 20 ย้ายมากลายเป็นลบ 20 จะได้ v กำลัง2เท่ากับ120ลบ160ลบ20 หรือ v เท่ากับ square root 140 นั่นเองสำหรับคำตอบสำหรับข้อนี้ โจทย์ข้อนี้ถ้าเกิด เขาถามเพิ่ม เขาบอกว่า ถ้าเกิดพื้นเอียงมีแรงเสียดทาน นะครับ ตรงนี้สิ่งที่ลองพิจารณาก็คือ พลังงานณตำแหน่งที่ 1 ก็จะเท่ากับ พลังงานณตำแหน่งที่ 2 บวกกับ งานเนื่องจากแรงเสียดทาน แค่นั้นเอง เราก็เพิ่มงานเนื่องจากแรงเสียดทานเข้าไป นะครับ งานเนื่องจากแรงเสียดทานก็จะมีค่าเท่ากับ F คูณกับ S นะครับ ถ้าโจทย์ให้ความซับซ้อนขึ้นนะครับ ก็คือมีแรงเสียดทาน แต่ถ้าเกิด ระบบไม่มีแรงเสียดทาน เราก็ไม่มีเทอมนี้ แค่นั้น